ทักทายสวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ คลิปเมื่อเช้านี้เราก็ได้ลงไอ้ชุดหลักร้อยสูตรใหม่ของเราไปจะเด่นงวดละสามตัว เพราะว่ามันจะ <coughs> เพราะว่ามันจะเป็นไอ้ ไอ้เด่นหลักร้อยสูตรหนึ่งแล้วก็คู่คี่ของเรามาตัด เพราะว่าชุดตัวเลขมันจะมีอยู่หก หกตัว พอมาตัดคู่คี่แล้วมันจะได้ งวดละสามตัวก็คือเป็นตัวเด่นก็จะเป็นตามนี้ แล้วก็งวด งวดที่จะมาถึงก็จะได้เลขตามนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูไอ้ตามตามไอ้ดูหลักสิบของเรากันทั้งสองสูตรเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นชุดไหนนั้นก่อนที่จะไปดูแนวทาง เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าทุกๆแนวทาง อาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับดังนั้นแล้วก็พิจารณาให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้นะครับสูตรหลักสิบของเรานั้น ก็จะมีอยู่สองสูตรเป็นสูตรง่ายๆเหมือนเดิมนะครับสไตล์ช่องเรา ก็คือ สูตรแรกนั้น เราจะมาใช้ หลักร้อย บวกกันสองครั้ง ก็เดินแต้มเอาเลยนะครับมันจะได้สี่ตัวเลข ก็คือสอง สองเป็นสี่ ก็จะได้เท่ากับ สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือชุดนี้ ส่วนสูตรที่สองนั้น ก็จะใช้ หลักแสนสองครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง แล้วก็ บวก ด้วยแปด ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกแปดเป็นศูนย์ ก็จะได้สาม สาม และสี่ งวดนี้ชนกันอยู่ที่เลขสี่ ออกที่สี่ สามก็คือ เข้าชุดนี้นะครับ มาดูงวดต่อไปของเรา ตำแหน่งหลักร้อย สองครั้ง ก็จะได้แปด แปด สิบหกก็เป็นหก เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สองนั้น หก หก สิบสอง บวกแปด เป็นศูนย์ก็เหลือหก หก และเจ็ด งวดนี้ชนกันถึงสองตัวก็คือหกและเจ็ด ออกที่หก สาม ตัวที่เข้าก็คือเลขหก เข้าที่เลขหกนะครับ มาดูงวดต่อไปของเรา ก็คือ หลักร้อยสองครั้ง ก็เป็น ชุดเดิมนะครับก็คือหก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ บวกด้วยแปด สองบวกแปดเป็นศูนย์ ศูนย์ และหนึ่ง อันนี้สูตรสูตรแรกของเรานั้น ชุดนี้ ไอ มันไม่ชนเพราะว่าชุดตัวจับของเราเราไม่ได้เพิ่มเป็นห้าตัวนะครับเพราะว่าเราจะใช้แค่สี่ตัวดังนั้นแล้วชุดนี้ก็ถือว่าหลุดไป ก็ไม่เป็นไรมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ เราแค่ไอเอามาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆดู มาดูสูตรที่สองสูตรที่เข้ามันมันมาดูตัวชนของเรากันก็คือ ชนกันที่ ไอไองวดนี้ไม่ไม่ชนนะ ชุดนี้เข้าที่เลขศูนย์เพราะมันออกศูนย์เก้า มันไม่ชนกันก็ ถ้าเกิดเรามาจับวินมันไม่ชนมันก็ได้ตัวนะครับแต่ว่ามันเป็นชุดของหลักสิบเราก็เอาตรงตามตามสูตรของเราก็คือหลุดก็ให้เขาหลุดไป ก็เข้าชุดนี้ มาดูงวดต่อไปของเรากัน ก็คือ ตำแหน่งที่ใช้ก็คือ ก็ สอง สองเป็นสี่ก็สี่ ห้า หก เจ็ด มาดูสูตรที่สองของเรากัน บวกด้วย แปด เจ็ด เจ็ด สิบสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดก็ได้เท่ากับเจ็ด และแปด <coughs> มาดู ก็คือ ชนกันที่ ตัวเดียวนะครับก็คือเลขเจ็ด เห็นไหมครับ ถ้าเกิดชนตัวเดียวอย่างนี้มันมาชนกัน ก็โอเคอันนี้มันไม่ชนมันก็แน่นอนนะครับต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดผิดแน่นอน แต่ชุดนี้มันมาชนกันก็ถือว่าโอเคผ่านมาเข้าที่เจ็ดเก้าก็มาเข้าที่ เลขเจ็ด มาดูงวดปัจจุบันของเราก็คือชุดนี้ ว่าจะได้ตัวไหนนั้นตำแหน่งก็คือ เท่ากับเจ็ด เจ็ด สิบสี่ก็สี่ ห้า หก และก็เจ็ด ส่วนสูตรที่สองนั้น บวกสองไอ้บวกแปด ก็คือสองบวกแปดเป็นศูนย์ แปด แปด สิบหกก็ได้เท่ากับหก และเจ็ด ดังนั้นแล้วชุดนี้จะมาเด่นอยู่ที่สองตัว ถ้าเกิดชนกันอย่างนี้ก็ มั่นใจได้เลยนะครับว่า ต้องมาแน่นอนไม่รู้ว่าจะเป็นหกหรือเจ็ด เมื่อเช้าผมก็ได้พูดไปสำหรับหกนะครับว่า มันไปติดดับของเราแต่ว่าหลักร้อยก็ยังมาเด่นหลักสิบก็ยังมาเด่นอีก ไม่รู้ว่างวดนี้คงจะไม่ได้ตัดทิ้งนะครับเพื่อนๆก็เอาเป็นตัวสำรองไปเราก็มาเน้นตัวนี้เอา เน้นที่เลขเจ็ดเอาก็แล้วกันนะครับ สำหรับชุดหลักสิบของเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้ สถิติการเดินก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับสำหรับสูตรแรกที่ว่ามีสี่ตัว ก็ หลุดไปครั้งหนึ่ง แต่ว่าไอ้ชุดสองตัวนี้ก็ถือว่ายังเดินดียังไม่ได้หลุดนะครับและที่สำคัญงวดที่จะมาถึงนี้เขายังมาชนกันอยู่ที่สองตัวซึ่งจะทำให้เราค่อนข้างที่จะมั่นใจได้เลยนะครับว่า ไม่ตัวใดตัวหนึ่งมาแน่นอนสำหรับชุดนี้ดังนั้นแล้วชุดหลักร้อยของเราก็ได้ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ชุดหลักสิบของเราก็ได้ตามนี้ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลงชุด หลักหน่วย แล้วก็จะเป็นชุดสรุปเพราะว่ามันอีกแค่ไม่กี่วันเองเดี๋ยวผมจะรีบมาไอ้ทำชุด วัดใจให้กับเพื่อนๆ จะได้ ไม่เสียเวลาเพราะว่าชุดแนวทางของเราก็ได้ลงเพิ่มเติมเสริมไปเยอะพอสมควรแล้วเดี๋ยว พอลงชุดนี้เสร็จเดี๋ยวเราค่อยมาเป็นชุดวัดใจ เอาเน้นๆไปเลยนะครับสำหรับงวดนี้ยังไงยังไงก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับคลิปนี้ก็เอาชุดหลักสิบมาฝากกับเพื่อนๆก็ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับหรือไม่ก็เลือก เลือกเอาไปใช้สำหรับที่ว่าชนกับแนวทางของเพื่อนๆเองก็แล้วกันส่วนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ